สลิ่มน้ำกะทิหอมหอมมันมันหวานหวานๆจ้า
นี่แกยังไม่ดีกับพี่อีกเหรอ
ชาติเนี้ยฉันคงไม่ดีด้วยแล้วแหละ
นั่นนะลูกเฮียเอกนี่
ใช่ค่ะ
หวังว่าเขาคงไม่เจ้าชู้เหมือนพ่อเขานะ
ไอเขาคุยกับฉันก่อน
แต่ตอนนี้พี่ไอคุยกับฉัน เขาบอกฉันด้วยว่าเขาชอบฉันอะนี่จ้ะ
ใช่กินแล้วเนี่ย
สลิ่มน้ำกะทิหอมหอมมันมันหวานหวานๆจ้า
ลอดช่องจ้า ลอดช่องตัวแน่นๆ น้ำกะทิเข้มๆ อร่อยครบเครื่องทางนี้เลยจ้า
ร้านขนมหวานน้ำกะทิสองร้านนี้เขาเป็นพี่น้องกันไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมเขาไม่เปิดเป็นร้านเดียวกันไปเลยล่ะ
แกไม่เห็นเหรอเขาดูไม่ถูกกันน่าจะมีปัญหากันแหละ
ปัญหาอะไรวะฉันอยากรู้เลยอะที่ทำให้พี่น้องทะเลาะกันได้อะ
ก็คงเรื่องเงินเงินทองทองอ่ะอย่าไปอยากรู้เลยไปไปได้แล้ว
นี่แกยังไม่ดีกับพี่อีกเหรอ จะโกรธกันไปถึงเมื่อไหร่
ชาติเนี้ยฉันคงไม่ดีด้วยแล้วแหละ
จะมาทะเลาะกันเรื่องผู้ชายเนี่ยนะ ฉันว่ามันเกินไปหน่อย
แล้วฉันผิดอะไรอะตอนนั้นพี่ไอซ์ยังไม่เลือกสักหน่อย ฉันก็มีสิทธิ์ไหมล่ะ
ไว้เจอกันนะครับ
แอบคุยกับผู้ชายที่ไหนนะลูก นั่นนะลูกเฮียเอกนี่ กลับมาจากกรุงเทพแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ไอเขากลับมาช่วยงานพ่อที่นี่
แม่ไม่ว่าหรอก เพราะฟ้าก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แม่เชื่อว่าฟ้าดูคนเป็น หวังว่าเขาคงไม่เจ้าชู้เหมือนพ่อเขานะ
ไอเขาไม่เป็นแบบนั้นหรอกค่ะแม่
ปากหวานนะเนี่ย พี่ปากหวานแบบนี้กับผู้หญิงทุกคนหรือเปล่าคะ
ปากหวานให้กับคนที่พี่ชอบเท่านั้นแหละจ้ะ พ่อพี่ตามแล้วอ่ะ ขอตัวกลับก่อนนะพึ่ง
ได้ค่ะ ไว้คุยกันในไลน์นะคะ
อ้าว ไอ้กลับแล้วเหรอ
แม่รู้จักพี่ไอด้วยเหรอคะ
ก็ลูกเฮียเอกไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ พี่เขาเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ
แม่รู้แล้ว พี่สาวแกเขาบอกแม่อยู่ แล้วเป็นไงบ้าง ว่าที่พี่เขยแกคนเนี้ย ผ่านไหม คุยอะไรกันบ้างล่ะ
แม่ว่าไงนะ ใครพี่เขยใคร
ก็ไอ้ไง ไอ้ก็คุยกับฟ้าอยู่ไม่ใช่เหรอ หรือว่า
ไอเขาคุยกับฉันก่อนแหกตาดูนะพึ่ง
แต่ตอนนี้พี่ไอคุยกับฉันเขาบอกฉันด้วยว่าเขาชอบฉันอะ
พอพอพอพวกแกจะตีกันเรื่องผู้ชายหรือไง
แต่ฟ้าคุยกับไอเขาจริงจังอยู่แม่ก็รู้แล้วพึ่งมันมาจากไหนอะ
แต่พี่ไอเขาบอกว่าเขาโสดก็แสดงว่าเขาไม่ได้เลือกพี่อะสิหรือว่าพี่จะบอกว่าเขาขอคบพี่แล้ว
นี่พึ่ง
หยุดเถียงสักที
พึ่ง ไอเขาไม่ได้คิดอะไรกับแกหรอกที่เขาคุยด้วยอ่ะเพราะว่าเห็นแกเป็นน้องฉันอย่าสำคัญตัวเองผิดได้ปะ
งั้นก็รอดูละกันเดี๋ยวก็ได้รู้ว่าใครคิดไปเอง
ฟ้าถ้าเป็นแบบนี้แม่ว่าไอ้ก็คงเจ้าชู้เหมือนพ่อเขานั่นแหละ
แม่ แม่ก็รู้ว่าฟ้ามาก่อนเรื่องเนี้ยแม่จะบอกให้ฟ้ายอมเหรอ
แม่ไม่ได้บอกให้ใครยอมใครแต่ผู้ชายแบบเนี้ยแม่อยากให้เลิกทั้งคู่
ฟ้าคุยกับไอมาตั้งนานเรารักกันค่ะแม่แล้วฟ้าก็รักเขาพึ่งนั่นแหละต้องหยุดมันโน แม่มาคุยกับฟ้าเรื่องเปิดร้านดีกว่าเรื่องไออะมันไม่มีอะไรหรอกพึ่งมันก็เอาแต่ใจตามเคย
ตกลงจะเปิดร้านจริงๆใช่ไหม คิดดีแล้วเหรอลูก
คิดดีแล้วค่ะฟ้าดูการตลาดไว้หมดแล้วมันต้องไปได้ดีแน่ๆ
ช่วงนี้น้องบ่นว่าปวดหัวบ่อยๆไม่รู้เกี่ยวกับที่ขับรถตากแดดทุกวันหรือเปล่า
แล้วแม่จะมาบอกฟ้าทำไมฟ้าไม่ได้อยากรู้
แม่ไม่อยากให้ฟ้ากับพึ่งทะเลาะกันเลย
ช่วยไม่ได้ก็เพิ่งมานิสัยเสียเองคิดจะแย่งไอซ์แล้วก็มาเปิดร้านแข่งกับฟ้าอีก นี่เงินค่ะแม่ เดือนนี้ร้านขายดีมากฟ้าให้แม่พิเศษเลยนะ
ใจนะฟ้า ขอให้กิจการรุ่งเรืองแบบนี้ต่อไปนะลูก
ค่ะไอซ์ ฟ้าขายสลิมหมดแล้วปิดร้านแล้วด้วย
พึ่งไอ้ยังคุยกับพึ่งอยู่หรือเปล่า
แล้วทำไมจะไม่คุยล่ะแม่หรือว่าเขาคุยกับพี่ฟ้าได้แค่คนเดียว
แม่ไม่อยากให้ใครไปคุยทั้งนั้นแหละลูกก็รู้อยู่ว่าไอ้นิสัยไม่ดีรู้ทั้งรู้เป็นพี่น้องกันยังจะคุยทั้งสองคนอีก
ถ้าจะบอกให้เลิกคุยแม่ก็ไปบอกพี่ฟ้าสิ
นี่ฟังที่แม่พูดบ้าง
แม่คงเห็นว่าพี่ฟ้าเอาเงินให้แม่ใช้ละสิแม่ถึงบอกให้หนูยอมอ่ะ ได้เดี๋ยวหนูจะทำให้แม่เห็นว่าหนูก็ทำได้ไม่แพ้พี่ฟ้าหรอก
เป็นพี่น้องกันจะมาแข่งอะไรแม่ไม่เคยเห็นว่าใครดีกว่าใครนะ
หนูจะทำให้แม่รู้ว่าหนูก็มีดีไม่แพ้พี่ฟ้า แม่ รถพ่วงแม่ไม่ได้ใช้ไปไหนอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ แล้วแกจะเอาไปทำอะไร
ฟ้าจะไม่ว่าเลยนะถ้ามันไปขายที่อื่นไม่ใช่มาขับรถขายแถวหน้าร้านกันแบบนี้
ไม่คิดว่าลูกแม่จะมาผิดใจกันเพราะเรื่องผู้ชายคนเดียว
แม่ต้องสอนให้น้องยอมรับความจริงบ้างนะไม่ใช่คาดหวังจะให้คนเป็นพี่เสียสละให้น้องทุกเรื่อง
แม่ไม่เคยบอกว่าให้ใครเสียสละให้ใครแต่แม่อยากให้ลูกคิดว่าตอนนี้ปัญหามันคืออะไร
ปัญหาก็คือพึ่งไม่ยอมรับความจริงแล้วต้องการเอาชนะฟ้าก็แค่นั้นแหละ
แม่เดือนนี้หนูวิ่งรถขายดีมากหนูให้แม่หมดเลยนะคะ
ขอบใจมากนะแล้วเพิ่งไม่เก็บไว้บ้างเหรอ
หนูไม่ต้องเก็บอะไรมากหรอกค่ะเวลาไปกินอะไรอ่ะก็มีคนเลี้ยง แม่วันนี้หนูกลับเย็นหน่อยนะคะพอดีว่ามีนัดกินข้าว
ฟ้าคืนนี้นอนนี่ไหมลูกหนูไม่ได้กลับบ้านตั้งนานแล้วนะ
ไม่เอาอ่ะแม่ไม่อยากเจอหน้าพึ่งเบื่อหน้ามัน
เมื่อไหร่จะเข้าใจกันสักทีไม่น่ามาทะเลาะกันเองเลยนะลูก
เราก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันแล้วนี่แม่แค่ไม่ได้คุยกัน
ลูกเป็นกันซะแบบเนี้ยแม่ไม่ชอบเลย
ต่างคนต่างอยู่แบบนี้ก็ดีแล้วแม่อยู่ด้วยกันก็ทะเลาะให้แม่ปวดหัวเปล่าๆ
ทุกวันนี้แม่ก็ไม่ได้รู้สึกต่างจากที่ว่าเลยนะ
ฟ้านวดให้ดีกว่า
อร่อยหวานกลมกล่อมที่สุดเลย
ถ้าอร่อยก็มากินบ่อยๆนะ
ลอดช่องก็ได้กินแล้ว เมื่อไหร่จะได้กิน
ฝากไปให้ลุงเอกพ่อพี่ด้วยนะ
ขอบคุณครับ งั้นพี่ไปก่อนนะ
แกก็รู้ทั้งรู้นะว่ามันเป็นยังไงพี่ยังจะเอาใจลงไปเล่นกับมันอีก ฉันถามจริงๆนะ แกชอบเหรอผู้ชายแบบเนี้ย
แกไม่รู้อะไรอย่าพูดเลย ฉันไม่อยากทะเลาะกับแกอีกคน จะกินนี่หรือกลับบ้าน กลับบ้านเนาะ
สลิมของพี่เป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ รสชาติดีเลย ไม่หวานเกินไปด้วย
แล้วของพี่กับของพึ่งของใครอร่อยกว่ากัน
มันก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ อร่อยทั้งคู่เลย
หรอ แต่ว่าพี่เชื่อมาตลอดเลยนะว่าของพี่อ่ะอร่อยกว่าของพึ่งแน่นอน
งั้นหนูเอากลับบ้านถุงนึงนะคะ
น้ำกะทิร้านพี่ฟ้ารสชาติเดียวกับร้านหนูเลยอะ
ก็แน่ละสิได้สูตรน้ำกะทิเดียวกันจากแม่ไม่ใช่เหรอ
แม่สวัสดีค่ะ
ที่ปวดขาเป็นไงบ้าง ให้ฟ้าพาไปหาหมอไหม
ไม่เป็นไรลูกเพิ่งนวดให้แม่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
รอแม่แป๊บนะ ตั้งแต่ที่ขายสลิ่มได้ลองกินลอดช่องบ้างหรือยัง ลองกินดูสิ
ไม่เป็นไร พี่บอกแล้วไงว่าเราเด็กเกินไปที่จะมาคิดเรื่องอกหักอะไรแบบนี้
แต่ว่าหนูคบกับกันตั้งแต่เรียนมสามแล้วนะพี่กำลังจะเข้ามหาลัยอยู่แล้วแท้ๆ
โอ้ยเอาน่า
อยู่ๆก็มาทิ้งกันเฉยเลย เราเลือกมหาลัยเอาไงดีอะพี่เลิกกันแบบเนี้ยหนูไม่อยากไปเจอมันเลย
นี่แกเห็นเรื่องผู้ชายสำคัญกว่าการศึกษาเหรอ
พี่ฟ้าไม่เคยมีแฟนพี่ไม่เข้าใจหรอก
นี่ไม่ต้องมาย้อนเลย ไม่ใช่ว่าฉันหาไม่ได้นะ แต่ฉันเอาเรื่องเรียนไว้ก่อน
คอยดูเหอะถ้าตัวเองมีแฟนนะเป็นหนักยิ่งกว่าน้องอีก
ฉันไม่น่ามืดเรื่องแบบนั้นหรอก อย่าให้แม่รู้ว่าแกร้องไห้เรื่องผู้ชายนะ
เด็กๆแม่ทำขนมมาให้อันไหนของโปรดใครมาเอาไปเลย
หนูอยากกินสลิมวันนี้ขอนะ
แต่สลิมมันของพี่นะ
เป็นพี่ก็เสียสละให้น้องหน่อยสิ
ฉันกินลอดช่องก็ได้
วันนี้ไม่มีให้เติมนะแม่ขายหมดเลย
น้ำกะทิของแม่อร่อยที่สุดเลยนะพี่
จริง ไม่มีที่ไหนอร่อยเท่าของแม่เลย
แม่ถ้าหนูไม่เรียนแล้วมาช่วยแม่ขับรถพ่วงขายได้ไหมคะ
ไม่ได้จะไม่เรียนได้ยังไงการศึกษาต้องมาก่อน สายใหญ่มันอาจจะไม่ได้ขาดกันง่ายๆแต่ถ้าปล่อยนานไปมันอาจจะต่อกันไม่ติดนะลูก
ดูซิอะไรติดหน้าเนี่ย เขินนะตัวเองอย่าว่านะ
เห็นกับตาเหรอถึงเอามาพูด
ใช่ แล้วแกจะเชื่อไหมล่ะ ฉันพอแล้วนะกับผู้ชายคนเนี้ย ฉันรู้สันดานมันละ
นี่วางแผนสร้างเรื่องขนาดนั้นเลยเหรอจะหลอกให้ฉันเลิกกับพี่ไอซ์ละสิ
ฉันไม่ได้คิดเรื่องนั้นแล้ว แต่ถ้าแกอยากได้ก็เอาไป ฉันไม่แย่งด้วยละ
ทำไมอยู่ๆก็มายอมแพ้ง่ายๆโดนผู้ชายปฏิเสธมาเหรอ หรือว่าพี่ไอซ์เขาบอกว่าเขาเลือกฉัน
ถ้าคิดแบบนั้นแล้วสบายใจฉันก็ไม่ขัด แต่ถ้าเมื่อไหร่ตาสว่างขึ้นมา ค่อยมาคุยกันก็ได้ ฉันมีเวลารอแกทั้งชีวิตแหละ
คิดได้สักทีนะฟ้า เสียเวลากับมันไปตั้งเท่าไหร่
ฟ้าโง่เองล่ะค่ะ ที่ตอนนั้นคิดว่าเพิ่งคิดไปเอง แต่พอลองคบไปสักพัก ฟ้าก็เลยได้รู้ ว่าฟ้าก็เป็นแค่หนึ่งในคอลเลกชันของผู้ชายเจ้าชู้ พอมาคิดดู ฟ้าก็งมงายไปได้ตั้งนาน สถานะก็ไม่เคยบอก ขอเป็นแฟนก็ไม่มี ก็แค่ถูกเขาเช็คเรตติ้ง
ตอนนี้แม่ก็เป็นห่วงแค่พึ่งนี่แหละ ไม่รู้จะคิดได้สักทีไหม
ฉันน่ะรู้ตัวตั้งนานแล้วว่าถูกหลอก ฉันแค่อยากเอาชนะพี่ฟ้า ก็เลยไม่ยอมสักที แต่ในใจก็ไม่ได้รักขนาดนั้นหรอก ฉันขอโทษนะพี่ ฉันยอมรับว่าฉันเอาแต่ใจแล้วก็อยากเอาชนะมากเกินไป ตอนนี้ฉันคิดได้แล้วนะ ว่าไม่ควรเอาตัวไปจมปักกับผู้ชายแบบนั้น
ฉันก็ขอโทษเหมือนกันนะ
นี่ค่ะ พี่ฟ้าสั่งแกงนะ
ค่ะ เดี๋ยวนี้เปิดเป็นร้านเดียวกันแล้วเหรอ
ต่อไปจะมีแค่ร้านนี้ร้านเดียวเท่านั้น เดี๋ยวจะรับอย่างอื่นมาขายด้วย มาอุดหนุนด้วยล่ะ
ดีเลย จะได้มีตัวเลือกเยอะๆ นอกจากซาลิมกับลอดช่อง
จริงๆนะไอ้ลูกเฮียเอกอะไปล่อเมียชาวบ้านเขาถูกลากไปกระทืบเลย
จริงเหรอแก ดีนะที่ฉันไปเล่นด้วยอ่ะ ตอนที่มันมาอ่อยฉันครั้งนั้น
นี่พวกแกโดนกันหมดเลยเหรอ ฉันก็โดนเหมือนกันนะ
สมน้ำหน้าจริง